ในภูมิทัศน์การเมืองแบบจารีตประเพณี เรามักยึดติดกับสมการความเชื่อที่ว่าตำแหน่งคือบ่อเกิดแห่งอำนาจ และการหลุดพ้นจากตำแหน่งย่อมหมายถึงการสิ้นสุดของบทบาท แต่สำหรับกรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้น นิยามดังกล่าวกลับถูกท้าทายและรื้อสร้างใหม่อย่างสิ้นเชิง วันที่เขาจำต้องก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำพรรคและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตามกลไกทางกฎหมาย แทนที่จะเป็นจุดอวสานกลับกลายเป็นปฐมบทของปรากฏการณ์ทางสังคมที่น่าสนใจและทรงพลังยิ่งกว่า เพราะสิ่งที่พิธากำลังถือครองอยู่ในขณะนี้ ไม่ใช่เก้าอี้ในสภา หรืออำนาจรัฐในการบริหารราชการแผ่นดิน หากแต่คือซอฟต์พาวเวอร์ทางการเมืองที่ไร้พรมแดน ซึ่งเป็นอำนาจในรูปแบบนามธรรมที่สามารถแทรกซึม และยึดครองพื้นที่ทางคิดของผู้คนได้อย่างเบ็ดเสร็จ และกว้างขวางกว่าอำนาจทางกฎหมายเสียอีก แม้ในทางนิตินัย เดจัว บทบาทของเขาจะถูกพันธนาการด้วยเงื่อนไขทางกฎหมาย และกับดักทางรัฐธรรมนูญ แต่ในทางพฤตินัย เดแฟกโต พิธาได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเหล่านั้น และยกระดับสถานะของตนเองขึ้นเป็น สัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลง Symbol of Change ที่ทรงอิทธิพล
การดำรงอยู่ของเขาไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในกรอบของรัฐชาติไทยอีกต่อไป เราได้เห็นประจักษ์พยานผ่านการปรากฏตัวบนเวทีระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการได้รับเกียรติให้เป็น fellow หรือผู้บรรยายในมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลก อย่าง Harvard และ เอ็ม ไอ ที หรือการได้รับความสนใจจากสื่อยักษ์ใหญ่ต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการยอมรับในสถานะผู้นำทางความคิดของระบอบประชาธิปไตยในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งเป็นสินค้าที่หาได้ยากยิ่งในบริบทการเมืองโลกปัจจุบัน นัยสำคัญของภาพลักษณ์ระดับสากลนี้ สะท้อนให้เห็นว่า อิทธิพลของพิธาไม่ได้ลดน้อยถอยลงตามสถานะทางกฎหมาย แต่มันกำลังเกิดการแปรรูป จากเดิมที่เป็นอำนาจสั่งการ ซึ่งผูกติดกับตำแหน่งหน้าที่ กลายมาเป็นอำนาจในการสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งเป็นอำนาจที่คู่แข่งทางการเมืองยากจะทำลาย เพราะมันตั้งอยู่บนฐานของศรัทธาและการยอมรับในระดับสากล ซึ่งเป็นเกราะป้องกันทางเมืองชั้นดี ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนัก หากจะดำเนินการใด ๆ ที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ เมื่อพิจารณาบริบทการเมืองในประเทศ บทบาทของพิธาได้ปรับเปลี่ยนไปสู่สถานะเชิงยุทธศาสตร์ที่น่าจับตามอง เขาทำหน้าที่เสมือน ลมใต้ปีก และทูตสันถวไมตรีภาคประชาชน ให้กับพรรคต้นสังกัดใหม่ การเคลื่อนไหวของเขาคือการถ่ายโอนต้นทุนทางสังคม ที่เขาสั่งสมมาอย่างมหาศาลไปสู่องค์กรใหม่ เพื่อประคองกระแสความนิยมไม่ให้ตกหล่น การลงพื้นที่ของพิธาในวันนี้ จึงมีนัยที่ลึกซึ้งกว่าการหาเสียงเลือกตั้งแบบเดิมๆ แต่มันคือกิจกรรมทางวัฒนธรรม ที่มุ่งเน้นการตอกย้ำอุดมการณ์และการสร้างเครือข่ายมวลชนให้เข้มแข็งในระดับรากฐาน ความนิยมในตัวเขาได้กลายเป็นลัทธิความเชื่อที่ผูกโยงผู้คนเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเมืองภาคประชาชนที่ยั่งยืนกว่าระบบหัวคะแนนในอดีต สิ่งที่น่าจับตาและวิเคราะห์ที่สุดคือ สถานะการเป็นตัวแปรอิสระ ที่ฝ่ายกุมอำนาจรัฐไม่อาจละเลยได้ ตราบใดที่ชื่อของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังคงครองอันดับหนึ่งในโพลความนิยมอย่างต่อเนื่อง เขาก็เปรียบเสมือน เงา ที่ทอดทับทุกการตัดสินใจของรัฐบาล ทุกนโยบายที่ออกมาจะถูกสังคมนำไปเปรียบเทียบกับวิสัยทัศน์ของเขาโดยอัตโนมัติ ทำให้รัฐบาลต้องทำงานภายใต้แรงกดดันของการเปรียบเทียบ benchmarking pressure ตลอดเวลา ดังนั้น บทบาทของพิธาในวันนี้ จึงไม่ใช่เพียงคนนอกสภาที่ถูกตัดสิทธิ์แล้วรอวันเลือนหาย แต่เขาได้สถาปนาตนเองเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีชีวิต living political institution การเคลื่อนไหวของเขาคือการสะสมบารมี และรอคอยจังหวะเวลาทางประวัติศาสตร์ที่เหมาะสม timing เพื่อกลับมาทวงคืนพื้นที่ และสานต่อภารกิจที่ยังคั่งค้าง นี่ไม่ใช่การถอยเพื่อแพ้ แต่เป็นการถอยเพื่อสร้างแรงเหวี่ยง ที่จะส่งผลสะเทือนเลื่อนลั่นต่อโครงสร้างการเมืองไทยในอนาคตอันใกล้นี้